เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เทศบาลตำบลชมพูได้ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาศักยภาพคนพิการ ผู้ดูแลและจิตอาสา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้คนพิการและผู้ดูแลมีโอกาสเรียนรู้ เปิดโลกทัศน์ และเข้าถึงแหล่งเรียนรู้เพื่อทักษะพัฒนาศักยภาพของตนเอง โดยเฉพาะเรื่องของการฝึกอบรมอาชีพที่เหมาะสมกับสภาพความพิการของตนเอง นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมให้คนพิการได้รับการดูแลเอาใจใส่จากคนในชุมชน ทำให้มีกำลังใจและสุขภาพจิตที่ดี ส่งผลต่อการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมต่อไป ซึ่งในวันนี้นะครับมีกลุ่มเป้าหมายทั้งสิ้นจำนวน ห้าสิบ คน ประกอบไปด้วยคนพิการและผู้ดูแลคนพิการจำนวน สี่สิบ คน ผู้บริหารหัวหน้าส่วนพนักงานเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลชมพูอีกจำนวน สิบ คน ในการศึกษาดูงานในครั้งนี้ศูนย์ฝึกอาชีพคนพิการอาเซียนอำเภอแม่ริมได้แบ่งฐานการเรียนรู้ออกเป็น ห้า ฐานได้แก่ หนึ่ง ฐานการเลี้ยงจิ้งหรีด โดยวิทยากรได้ทำการอธิบายขั้นตอนในการเลี้ยงจิ้งหรีด การให้อาหารจิ้งหรีด และดูแลทำความสะอาดรังเลี้ยงจิ้งหรีด ปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคหรือความเสียหายต่อจิ้งหรีด สอง ฐานการเพาะเห็ดนางฟ้าภูฐาน เราได้วิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ มาสาธิตวิธีทำก้อนเห็ด การผสมเชื้อก้อนเห็ด การหยอดเชื้อก้อนเห็ดเป็นต้น สาม ฐานการปลูกผักไฮโดรโปนิก ได้ให้ผู้ที่เข้าศึกษาดูงานได้ทดลองการเพาะเมล็ดผักสลัดว่ามีวิธีการเพาะอย่างไร การหยอดเมล็ดผักลงบนแผ่นฟองน้ำทำอย่างไร เมล็ดผักแบบเคลือบและแบบไม่เคลือบแตกต่างกันอย่างไร จากนั้นพาเยี่ยมชมแปลงผักไฮโดรโปนิก พร้อมทั้งมีวิทยากรคอยตอบคำถามไขข้อสงสัย สี่ ฐานการทำคุกกี้ เราให้ผู้ศึกษาดูงานได้ทดลองทำคุกกี้เนยสดแบบจริงจัง ขั้นตอนวิธีการทำคุกกี้นั้นทำอย่างไร มีส่วนผสมอะไรบ้าง ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าฐานทำคุกกี้เนยสดนี้ส่งกลิ่นหอมไปหลายสิบเมตรเลยทีเดียวครับ และ ห้า ฐานเกษตรดิน เรามีการสาธิตการเพาะถั่วงอกในถังเจาะรูโดยใช้ใบตองวางทับ การสาธิตการเพาะต้นอ่อนทานตะวันในถาดเพาะโดยมีวิทยากรสาธิตการทำให้ดูทุกขั้นตอน
วัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะคะ เทศบาลตำบลชมพูได้เล็งเห็นคุณค่าของคนพิการนะคะ ถึงแม้ว่าคนพิการจะดูในสังคมจะดูด้อยค่า แต่ ทั้งนั้นทั้งนี้แล้วคนพิการก็คือคนปกติของเราทั่วๆไป เพราะฉะนั้นเทศบาลตำบลชมพูจึงได้เล็งเห็นวัตถุประสงค์ก็คืออยากให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ทางด้านการตลาดเห็ดนางเห็ดนางฟ้าถือว่าเป็นที่ต้องการของของตลาดมาก ถ้าคนพิการหรือว่าผู้ดูแลคนพิการสามารถต่อยอดนำเอา เห็ดนางฟ้าหรือว่าผักไฮโดรโปนิกหรือว่าการทำคุกกี้นำไปต่อยอดในการสร้างอาชีพ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะสำหรับการดูงานในวันนี้ค่ะ
นอกจากความรู้ที่ได้รับจากการมาศึกษาดูงานของคนพิการและผู้ดูแลคนพิการของเทศบาลตำบลชมพูแล้ว คนพิการยังได้รับความประทับใจและแรงบันดาลใจในการประกอบอาชีพ จนอยากนำตนเองมาฝึกอบรมกับศูนย์ฝึกอาชีพแห่งนี้หลายคน หากผู้พิการท่านใดมีความสนใจในการประกอบอาชีพก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์หรือช่องทางเพจที่ขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ เราหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะพัฒนาศักยภาพของคนพิการไทย ให้มีความรู้นำไปประกอบอาชีพและหาเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ เพราะเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง